โอ้ยเจ็บพอแล้ว เจ็บ เจ็บเฮ้ยโอ้ยอย่ากัด โอ้ยอย่ากัด เฮ้ย อย่า เจ็บเจ็บ เอออย่ากัด อย่าพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วเจ็บ แม่แม่อะไรพอแล้วอ้าย อร่อยปะ อร่อยปะ อร่อยปะไม่อร่อยไม่อร่อยอ่ะไม่อร่อยอ่ะกินทำไม อร่อยเปล่า อร่อยเปล่า พอแล้ว พอแล้ว โรคจิตปะเนี่ยอร่อยเปล่า พอแล้ว อร่อยปะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหงี่เง่างี่เง่างี่เง่าโอ้โหงี่เง่า bye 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 กัน bye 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 กินนมอิ่มแล้วเอา bye bye หน่อย bye bye อ่ะกินนมอิ่มแล้วเร็วๆ bye bye ก่อน bye bye เออ bye bye